นิทานลูกส้มขอเสนอเรื่อง สะใภ้โสมม กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งเธอเป็นครอบครัวที่ยากจนมากๆ ครอบครัวหนึ่ง มีพ่อแม่ที่ทำงานรับจ้างหาเงิน ได้บ้างไม่ได้บ้าง เอาไว้เลี้ยงดูลูก เมื่อเติบโตขึ้น เธอเห็นพ่อแม่ลำบากตั้งแต่เธอยังเล็ก จนตอนนี้หญิงคนนี้มีอายุ ยี่สิบ ปีกว่าแล้ว พ่อแม่ก็ยังดูลำบากอยู่เช่นเดิม ตัวเธอก็ไม่ได้เล่าเรียนสูงอะไรมากมาย ไม่ว่าจะไปสมัครงานที่ไหน ก็ไม่มีใครอยากรับ ส่วนใหญ่เขาจะรับที่วุฒิการศึกษาที่สูงขึ้นมาหน่อย แต่แท้จริงเธอคนนี้ ต่อให้ไม่ได้เรียนสูงส่งอะไร แต่เป็นคนที่ทำงานเก่ง และเรียนรู้ไว หัวไว เฉลียวฉลาดมาก หากเธอได้ทำงาน เธอจะตั้งใจศึกษา ทำงานอย่างสุดฝีมือ เธอเป็นคนเก่ง แต่แล้วเมื่อได้ทำงาน ก็พบเจ้าของร้านคนหนึ่ง ซึ่งคนมีครอบครัวแล้ว เป็นชายที่มักมาก เห็นเธอเป็นหญิงสาวที่หน้าตาสะสวย ก็มาล่อหลอก แกล้งเสแสร้งทำดีกับเธอ เพื่อหวังในตัวเธอคนนี้ หญิงผู้นี้มีชื่อว่านิด นิดนั้น เธอมีหน้าตาที่สดใส รอยยิ้มที่ดึงดูดใจชายและผู้คนที่พบเห็นเป็นอย่างมาก ดวงตาอันแวววาว เป็นประกาย ที่ทำให้ใครอยู่ใกล้แล้ว ก็ตกหลุมรักเธอได้โดยง่าย เพราะเธอมีนิสัยที่น่ารัก พูดจาไพเราะน่าฟัง แต่เธอเป็นคนไม่ทันคน เมื่อเธอไปสมัครงาน ร้านแห่งนั้น เธอตั้งใจทำงานเป็นอย่างมาก และร้านแห่งนี้ก็มีชายเจ้าของร้าน เมื่อเขาเห็นเธอแรกๆ ก็ไม่ได้มีทีท่าว่าจะชอบเธอแต่อย่างใด แต่เมื่อเธอทำงานนานไป เขาก็เริ่มมีของมาฝากนู่นนี่นั่น มาให้เธอได้กิน และใกล้ชิดเธออยู่เสมอ รวมถึงซื้อข้าวซื้อของมาฝากครอบครัวพ่อแม่ของเธออีกด้วย เมื่อพ่อแม่เธอนั้นรู้ว่าชายคนดังกล่าวแสนดี ด้วยความที่พ่อแม่ทั้งสอง เป็นคนยากจนมาตั้งแต่ยังเล็ก จึงไม่เคยเห็นข้าวของดีๆแบบนี้ เมื่อชายคนดังกล่าวซื้อมาฝาก แล้วก็ได้พูดจาดีต่อพ่อแม่ พ่อแม่จึงพูดเชียร์ให้ลูกสาวตนนั้น รักและชอบคอกับผู้เป็นเจ้าของร้านชายคนดังกล่าวคนนี้ แต่หารู้ไม่ว่าเขานั้นมีครอบครัวมีภรรยาแล้ว แต่ชายคนนี้ไม่เคยพาลูกเมียมาที่ร้านแห่งนี้เลย และก็ได้บอกคนอื่นๆว่าตนนั้นเป็นโสดไม่มีลูกไม่มีเมีย ชายเจ้าชู้มากๆคนนี้ ก็พยายามเข้าหานิด จนต่อมาเธอก็เริ่มมีใจให้ แล้วก็ได้คบหากันเป็นแรมปี จนกระทั่งวันหนึ่ง ภรรยาของชายคนดังกล่าว เกิดสงสัยว่าสามีแปลกไป จึงมาที่ร้าน เพราะบังเอิญว่าวันนี้นั้น เธอมาทำธุระใกล้ๆของร้านสามี จึงแวะเข้ามาทักทาย และดูว่าร้านเป็นอย่างไรบ้าง เพราะร้านแห่งนี้อยู่ต่างเมือง เธอจึงไม่ค่อยได้มาที่นี่ เมื่อวันนี้มีโอกาส เธอจึงมาดู และก็เข้าไปที่ร้านทันที เมื่อหญิงสาวผู้เป็นภรรยาเจ้าของร้าน เดินเข้าไปข้างใน ตั้ม คุณทำอะไรของคุณเนี่ย ไม่น่าล่ะ ถึงไม่ค่อยกลับบ้าน ทำไมทำกับฉันอย่างนี้ นี่แอบมาคบหากันนานเท่าไหร่แล้ว ไม่มีอะไรเมียจ๋า แม่หนูคนนี้มาอ่อยผมเอง ไม่มีอะไรเลยนะ ที่รัก เรากลับบ้านกันเถอะนะ เมื่อนางนิดรู้เรื่องราวทั้งหมดที่นายตั้มผู้เป็นเจ้าของร้านมาหลอกลวงตน เธอจึงเสียใจเป็นอย่างมาก เพราะเธอได้มอบใจให้ชายที่มีภรรยาไปแล้ว นิดเสียใจจึงเก็บข้าวของรีบออกจากร้านทันที เธอจึงไปหางานทำใหม่เป็นงานกลางคืนที่หญิงสาวคอยดูแลปฏิบัติชายในโรงเหล้า เธอก็ทำงานที่นี่ เพราะหวังว่าสักวัน นิดจะตั้งใจเก็บเงิน ส่งเสียให้พ่อแม่ได้อยู่สุขสบาย เธอหวังว่าจะสร้างบ้านหลังใหญ่ๆ มีเงินทองให้พ่อแม่ใช้ทุกเดือน ไม่ต้องให้ท่านไปทำงานให้เหนื่อยเปล่าๆ นิด วันนี้ไปช่วยดูแลเพื่อนเจ๊ให้ด้วยนะ เขาจะมาจัดงานสังสรรค์กันที่ร้านเรา ค่ะ เจ๊ เธอก็ทำงานที่นี่อย่างสุดความสามารถที่ตนจะทำได้ แต่นิดก็รู้จักระมัดระวังตัว เพราะเธอกลัวว่าจะเจอคนไม่ดีมาหลอกลวงเธออีก นิดจึงระมัดระวังตัวเป็นอย่างมาก ต่อให้เธอทำงานกลางคืน เป็นหญิงที่คนตราหน้าว่าเป็นหญิงกลางคืนนั้น แต่เธอก็ไม่เคยทำอะไรเกินเลยกว่าการเสิร์ฟอาหาร นิดเธอไม่เคยสนคำคน ใครจะว่ามองเธอว่าทำงานกลางคืนอย่างไร แต่ตัวเธอนั้นรู้ดีว่าเธอทำงานอย่างบริสุทธิ์ใจ และไม่ได้ทำงานที่ผิดศีลธรรมแต่อย่างใด ลูกค้าหลายคนที่มองเห็นเธอนิสัยดี เรียกใช้งานง่าย จึงให้สินน้ำใจนิดเป็นการตอบแทนที่ดูแลอย่างดี ทำให้นิดมีเงินมีทองเพื่อนำเงินไปสร้างบ้านหลังเล็กๆ ให้พ่อและแม่ได้อยู่ ชาวบ้านเมื่อเห็นอย่างนั้นก็ได้พูดขึ้นว่า นางเผือก แกว่าไหม ลูกของยายมด มันทำงานเป็นหญิงกลางคืน ดูมันสิ เก็บเงินเก็บทองมาสร้างบ้านให้พ่อแม่มัน โถโถ คงเปลืองเนื้อเปลืองตัว น่าดูเชียวละ ผู้เป็นแม่ของนิดนั้นเมื่อได้ยินเช่นนั้น จึงรู้สึกไม่สบายใจ วันนี้นิดกลับจากทำงาน เมื่อแม่เห็นเธอดูเหนื่อยล้าอ่อนเพลีย ก็ได้กล่าวกับลูกสาวว่า นิดเอ้ย เลิกทำงานเถอะลูก คนอื่นเขาว่าลูกทำงานเป็นหญิงกลางคืน แม่ไม่ชอบที่ใครมาว่าลูกแม่อย่างนี้เลย แม่จ๋า นิดไม่ได้ทำผิดอะไรนะจ๊ะ ต่อให้นิดทำงานกลางคืนแบบนี้ นิดก็ใส่เสื้อยืด เต็มแขน กางเกงขายาว ใส่รองเท้าอย่างดี ไม่ได้นุ่งน้อยห่มน้อย ให้ใครดู หรือไม่ได้ไปทำอะไรที่ผิดศีลธรรมนะจ๊ะแม่ อย่าไปสนคำคน อย่าไปแคร์คนอื่นเลยนะจ๊ะ นิดไม่สนหรอก ใครจะว่ายังไง แค่นิดมีเงินมาเลี้ยงดูพ่อแม่ นิดก็ดีใจมากพอแล้วจ้า แม่อย่าคิดมากนะ ทันใดนั้น ผู้เป็นพ่อก็ได้พูดขึ้น แม่เอ้ย ใช่แล้ว ลูกเรามันรู้จักผิดชอบชั่วดี อย่างนี้ยังจะไปสนอะไรกับคนอื่นเขา มันไม่ได้ทำเสียหายหรอก ประสบการณ์ลูกเราก็เคยมีมาแล้ว เคยเจอคนไม่ดีมามาก มันเอาตัวรอดได้นะแม่ ไม่ต้องห่วงลูกหรอก ใครจะว่าอย่างไรก็ช่างมันปะไร เรารู้จักลูกเราดีมากพออยู่แล้ว ยังจะไปเก็บคำคนอื่นมาคิดให้ปวดหัวทำไมแม่ ใช่แล้วจ้ะพ่อแม่ พ่อพูดถูกนะจ๊ะ นิดขอตัวพักผ่อนก่อนนะ เดี๋ยวนิดต้องตื่นมาเตรียมตัวทำงานอีก นิดเธอตั้งใจทำงานเป็นอย่างดี เพราะร้านแห่งนี้เจอเจ้าของที่ใจดีให้โอกาสเธอได้ทำงาน แถมยังเจอลูกค้าผู้ใหญ่ที่เอ็นดูเธอ เห็นว่านิดเป็นคนทำงานและดูแลลูกค้าดีทุกโต๊ะ ไม่เคยเกี่ยงว่าโต๊ะนั้นโต๊ะนี้จะเป็นใครมาจากไหน เธอดูแลอย่างเท่าเทียมกัน จนทำให้เธอนั้นมักจะได้รับสินน้ำใจตอบแทนจากการดูแลของเธอ นิดเองเป็นคนเก็บเงินเก็บทองเก่ง จึงทำให้เธอมีเงินทองให้พ่อแม่อยู่เสมอ วันนี้เธอก็ได้ไปที่ร้านแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นพ่อค้า เขาบ้านอยู่ใกล้ๆเคียงกับเธอเช่นกัน แล้วก็ได้เอ่ยถามเธอขึ้น อ้าวนิด ได้ทำงานได้เงินดีหรือ วันนี้ได้ผัวกี่คนแล้วล่ะ ฮ่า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  หรือจ๊ะ ขอบคุณนะจ๊ะ ที่คอยสอดส่องชีวิตของนิดกับพ่อแม่ ตอนนี้นิดมีเงินมีทองมากพอที่จะให้พ่อแม่ได้ใช้สบายแล้วล่ะจ๊ะ คงไม่ต้องลำบากยากจนเหมือนเมื่อก่อน เพราะการทำงานของนิดนี่แหละจ้ะ ทำงานแบบนี้จำเป็นต้องมีผัวด้วยหรือจ๊ะ อยู่เป็นโสดๆแบบนี้ดีสักกว่าอีก ไม่ต้องเอาเงินไปแบ่งใครใช้ ไอ้ป้อมเอ้ย ไอ้นิด มันด่าเองทางอ้อมหรือวะเนี่ย มันว่าเองสารแหนไปยุ่งเรื่องสอดส่องชีวิตของมันนี่หวะ เออ ข้ารู้แล้ว ไม่ต้องมาพูดย้ำทำไมเนี่ย นิดก็เดินจากไป แล้วก็กลับบ้านของเธอ ไม่เคยสนคำคนพวกนี้เลย เพราะเธอคิดว่า คนพวกนี้ชอบยุ่งเรื่องของคนอื่น ไม่ได้หาให้เธอกิน เธอหากินด้วยลำแข้งของตนเองและบริสุทธิ์ใจ ใครจะว่ายังไงนิดก็ไม่เคยสน เธอตั้งใจทำงานทุกอย่างและทุกวัน จนต่อมาเจ้าของร้าน เห็นเธอเป็นคนขยัน บังเอิญมีครอบครัว ชาวต่างเมืองย้ายมาอยู่ใกล้ๆกับร้านของเจ๊พาที่เธอทำงานอยู่ ครอบครัวนี้เป็นญาติห่างๆของเจ๊พา และครอบครัวนี้ก็มีบุตรชายคนหนึ่ง ค่อนข้างจะมีอายุมากกว่านิดประมาณห้าปี เป็นชายโสดนิสัยดี ก็ได้เข้ามาทานที่ร้านกับพ่อแม่ที่ร้านของเจ๊ที่เธอทำงาน ผู้เป็นเจ๊เจ้าของร้านนั้น จึงคิดเห็นว่านิดเป็นคนดีและขยันเอางานเอาการ ทำงานบ้านก็เก่ง แถมทำงานที่นี่ไม่เคยเปลืองเนื้อเปลืองตัว ไม่เคยทำอะไรเสียเสียหายหาย เขาก็ได้พยายามให้นิดมาดูแลโต๊ะญาติของตน และก็ได้แนะนำนิดให้ครอบครัวชายคนนี้ที่หน้าตาหล่อเหลาแต่มีอายุที่มากกว่า เขาได้รู้จัก และเขาก็ได้จ้องมองหญิงสาวที่กำลังก้มหน้าก้มตาทำงาน เก็บกวาดทำความสะอาดเช็ดโต๊ะที่ร้าน เธอทำอย่างว่องไว และทำด้วยรอยยิ้ม ทันใดนั้น ระหว่างที่เธอกำลังยิ้มหัวเราะคุยกับเพื่อนร่วมงาน เธอหันมามองโต๊ะด้านข้าง ชายคนดังกล่าวที่นั่งกินข้าวกับครอบครัวอยู่ เห็นใบหน้าที่ยิ้ม หันมาจ้องมอง ทำให้ชายคนดังกล่าวเกิดตกหลุมรักเธอเข้า นิดเป็นคนที่ยิ้มมีเสน่ห์ นี่ก็เข้าทางเจ้าของร้าน เพราะเจ๊ตั้งใจว่าจะให้หลานของตนเป็นฝั่งเป็นฝากับแม่นิด เขาพยายามคะยั้นคะยอให้นิด มาทำความรู้จัก หญิงสาวที่ไม่รู้ก็เดินตามปกติ และมาดูแลลูกค้าโต๊ะนี้อย่างดี คอยเติมน้ำให้เต็มทุกแก้วเสมอ ผู้เป็นเจ๊พานั้นก็พยายามเอ่ยชมนิดตลอดเวลาให้ครอบครัวนี้ได้ฟัง แต่ถึงเขาจะไม่ได้เอ่ยชม ชายคนดังกล่าวก็แอบจ้องมองเธออยู่ แล้วก็แอบชอบเธอเข้าแล้ว ต่อมาครอบครัวก็กลับบ้าน เมื่อไปถึงบ้าน พ่อกับแม่ก็ได้พูดว่า เจ๊พาเหมือนรู้สึกว่าจะเชียร์แม่หนูนิด เด็กเสิร์ฟอาหารที่ร้านนั้นน่ะ ให้กับลูกชายเราเป็นพิเศษนะ ฉันน่ะไม่เห็นด้วยเลยพี่ หญิงทำงานกลางค่ำกลางคืนเช่นนั้น คงโสมมน่าดู ไม่รู้จะผ่านอะไรมาบ้าง หรือหลอกลวงชายใดมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ เฮ้ย ฉันละเหนื่อยใจ กลัวลูกเราจะตกหลุมพรางของหญิงกลางคืนแบบนั้นเข้าแล้วล่ะสิ แม่จะพูดอะไรเช่นนั้น แม่หนูนิดน่ะ เราก็เห็นอยู่ว่านางทำงานกลางคืนก็จริง แต่ไม่ได้แต่งเนื้อตัวเปลืองเนื้อเปลืองกาย เสียอะไรเลยนะแม่ ดูนางแต่งตัวเรียบร้อย แถมทำงานเสิร์ฟอาหาร คอยรินน้ำเต็มแก้วตลอด เก็บกวาดทำความสะอาด ไม่ได้ทำอะไรที่มันเกินเลย เราอย่ามองคนแต่ภายนอกสิแม่ ถ้าสังเกตดูดีๆ แม่หนูคนนี้เป็นคนดีใช้ได้เลยนะ เมื่อนายเสริมเห็นผู้เป็นพ่อของตนพูดเช่นนั้น ตนก็ได้เอ่ยขึ้นว่า แม่ครับ จริงอย่างที่พ่อว่านะ แม่นิด เธอดูเป็นคนใช้ได้คนหนึ่งเลยล่ะครับ ดูท่าคงไม่ทำอะไรเสียเสียหายหายหรอกครับแม่ ผมได้ข่าวมาว่า เจ๊พาเคยบอกผมว่าครอบครัวเธอลำบากยากจน นิดจึงตั้งใจทำงานขยันขันแข็ง แถมยังสร้างบ้านให้พ่อแม่อีกด้วยนะครับ เธอเป็นหญิงที่เก่งมากนะครับแม่ อ้าว พูดจาอย่างนี้ ไม่ต้องบอกก็รู้ละมั้ง ว่าแอบหลงรักนางเขาแล้วล่ะสิ พอๆกันเลยนะพ่อลูก แม่ละเหนื่อยจะพูดแล้ว แม่ไม่ปักใจหรอก ว่าเธอจะเป็นคนดีอย่างที่เขาว่ากัน พ่อลูก เฮ้ย เอา เอาไว้แม่จะพิสูจน์ด้วยตนเองแล้วกันนะ แม่ครับ งั้นอย่างนี้แปลว่าแม่ก็ไม่ได้ห้าม ถ้าผมจะจีบนิดใช่ไหม เออ แต่ก็ดูให้แน่ใจดีๆแล้วกันนะ จะได้ไม่ต้องเสียใจทีหลัง แม่ก็ไม่ใช่คนที่รังเกียจต่อนางสักเท่าไหร่หรอก ไม่ว่านางจะผ่านอะไรมามากมาย ขอแค่ปัจจุบันนางเป็นคนดีเท่านั้นละ ถ้านางเป็นคนดีจริง อย่างที่พ่อกับลูกว่า แม่ก็พร้อม ที่จะรับเธอมาเป็นลูกสะใภ้ เสริมรักแม่ที่สุดเลยครับ เออ ไอ้ลูกชายคนนี้มันขี้ประจบจริงๆแฮะ <laughs> ครอบครัวของนายเสริม ก็หมั่นไปกินข้าวอาหารร้านเจ๊พาเป็นประจำ แล้วก็ได้พบว่าเธอนั้นเป็นหญิงที่ใช้ได้คนหนึ่ง ขยันสมกับที่เขาว่า ผู้เป็นแม่ ก็แกล้งลองใจโดยที่ตนนั้นนำถุงเงินวางไว้ที่โต๊ะ พร้อมกับนำสร้อยคอทองคำหนึ่งเส้น และครอบครัวก็เดินออกจากร้าน ในระหว่างที่เจ๊พานั้นยืนดูอยู่ เลยแอบมองดูนิดอยู่ห่างๆ เพราะเจ๊พาก็กลัวว่าเงินจำนวนมากมายขนาดนั้น แถมมีทองของญาติตน กลัวจะหายไป ไม่ทันได้ลองใจแม่นิด เจ๊พาจึงเรียกนิดไปเก็บโต๊ะ เพราะอ้างว่าจะมีคนมานั่งต่อ ทันใดนั้น เธอก็รีบไปเก็บโต๊ะทำความสะอาด ปัดกวาดเช็ดถู เธอก็เห็นถุงกระดาษใบหนึ่ง จึงเปิดออกมาดู มีเงินจำนวนมาก พร้อมกับสร้อยคอทองคำ นิดก็ตาลุกวาว ตกใจอย่างมาก เธอจึงจับถุงนั้นกอดไว้อย่างแน่น ระหว่างนั้นเจ๊พาที่แอบดูอยู่ นิดรีบวิ่งออกไปจากร้าน เมื่อไปถึงก็ได้เคาะประตูรถเก๋งคันโต อย่าเพิ่งไปค่ะ รถกระจกลงก่อนนะคะ เพราะคุณลืมของไว้ นิดเอามาคืน ทันใดนั้นผู้เป็นแม่ของนายเสริมก็ลดกระจกลงแล้วก็ได้เอ่ยขึ้น แม่หนูมีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ คุณผู้หญิงลืมถุงกระดาษเงินนี้ไว้ค่ะ นิดขออนุญาตเสียมารยาทเปิดดูนะคะ มีเงินจำนวนมากกับสร้อยคอทองคำหนึ่งเส้น นิดก็เลยรีบวิ่ง หยิบมาให้คุณผู้หญิง นิดคิดว่าคุณผู้หญิงน่าจะลืมไว้ค่ะ อ้าวหรือจ๊ะ ฉันนี่ขี้หลงขี้ลืมขนาดนี้เลยนะเนี่ย ขอบใจมากนะแม่หนู งั้น นี่ฉันให้เป็นสินน้ำใจตอบแทนนะจ๊ะ นิดไม่รับหรอกค่ะ คุณเป็นลูกค้าประจำของที่ร้านนี้ นิดจะต้องดูแลให้ดี และให้คุ้มค่ากับที่คุณมาจ่าย และอาหารที่ร้านของเรา ทันใดนั้น ผู้เป็นแม่ของนายเสริมก็ยิ้มและพยักหน้า รถของเขาก็เคลื่อนตัวออกไปจากหน้าร้าน คราวนี้ครอบครัวของนายเสริมก็ได้คุยกันว่า จริงด้วยนะ แม่หนูคนนี้ ถึงต่อให้เธอจะทำงานแบบนี้ ใครว่าเธอเป็นหญิงทำงานโสมม แต่จิตใจเธอเป็นคนที่ดีคนหนึ่งเลยละ เสริมเอ้ย แม่นะเข้าใจแล้วว่าทำไมเจ้าถึงแอบชอบนาง แม่ไฟเขียวนะลูก ผ่านคนนี้เอามาเป็นลูกสะใภ้แม่ให้ได้เลยนะ หลังจากวันนั้น นายเสริมก็หมั่นมาที่ร้านเจ๊พาเป็นประจำทุกวัน นำข้าวของอาหารและขนมนมเนยมาฝากนิดเป็นประจำ จนทั้งคู่ก็เริ่มสนิทสนมกันมากขึ้น เจ๊พาก็เชียร์ให้นิดคบหาดูใจกับชายคนดังกล่าว ซึ่งเป็นหลานตน เมื่อเวลาผ่านไปนานแรมปี นิดก็มั่นใจแล้วว่า ชายคนนี้คงไม่มีครอบครัวและไม่มีเมียซุกซ่อนไว้อยู่ นิดจึงตัดสินใจคบหาดูใจกับนายเสริม แล้วก็พากันกลับบ้านพ่อแม่ของเธอ เมื่อนายเสริมเห็นบ้านของเธอแล้ว เขาก็รู้สึกว่าบ้านหลังนี้คับแคบ และอยากให้พ่อแม่ของนิดหญิงที่ตนรัก อยู่อย่างสุขสบายกว่านี้ ตนจึงนำเงินที่ตนมี พร้อมกับคนงานที่ตนมีอยู่ มาต่อเติมบ้านให้พ่อแม่ของนิด จนหลังใหญ่โตขึ้นมาก จนทำให้คนแถวบ้านต่างนินทากันสนุกปาก ว่านิดหลอกลวงชายใดมาอีกก็ไม่รู้ แต่เธอก็ไม่เคยสนใจ ตัวนายเสริมเองก็ไม่เคยสนใจเช่นกัน ทั้งสองมีนิสัยคล้ายๆกัน ซึ่งอยู่ด้วยกันได้ และไม่นานต่อมา นิดกับเสริมก็ได้แต่งงาน อยู่กันเป็นผัวเมีย เธอก็เป็นเมียที่ดีของนายเสริม และเธอก็เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ จึงออกจากร้านเจ๊พากลายมาเป็นว่าตนนั้น มาเป็นลูกค้าของร้านเจ๊พาแทน แต่เธอก็ไม่เคยลืมบุญคุณของเจ๊พาที่มอบให้โอกาสเธอเลย เธอยังหมั่นหาข้าวของขนมมาฝากเจ๊พาอยู่เป็นประจำ ต่อมาพอชาวบ้านนั้นเห็นเธอได้ดิบได้ดี ก็เริ่มไม่มีใคร เอาเธอไปเมาส์สนุกปากแล้ว แถมกลับกันทำมาเป็นตีสนิทสนมกับผู้เป็นพ่อแม่ของนิด เพื่ออยากจะมาสอดรู้สอดเห็นเรื่องของนิด แต่ด้วยความที่นิดและพ่อแม่นั้นเป็นคนดี ต่อให้ใครคิดจะทำอะไรไม่ดีกับครอบครัวเธอนั้น เขาก็ไม่อาจทำอะไรครอบครัวนี้ได้ แล้วชีวิตของนิดสะใภ้โสมมคนนี้ ที่คนกล่าวหาว่าเธอเป็นหญิงทำงานไม่ดี เปลืองเนื้อเปลืองตัวแลกกับเงินนั้น ก็ไม่มีใครพูดถึงเขาในทางที่ไม่ดีอีกเลย แล้วเธอนั้นก็ยังลบคำสบประมาทของผู้คนที่เคยดูถูกเหยียดหยามครอบครัวเธอได้อีกด้วย แล้วก็มีความสุขตลอดมา จบแล้วนะคะ ขอฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้นิทานลูกส้ม ได้มีแรงใจทำนิทาน เรื่องเล่าดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ